พลังวิทย์คิดเพื่อคนไทย โดย สวทช ตอน เหงือกและฟันดี เพราะมียาสีฟันสมุนไพรตรีผลา
ฟันผุ กลิ่นปาก เหงือกอักเสบ เป็นปัญหาสุขภาพในช่องปากที่พบได้บ่อย โดยเกิดได้จากหลายสาเหตุ ทั้งจากเชื้อแบคทีเรียที่เป็นสาเหตุของโรคฟันผุ การเกิดคราบจุลินทรีย์ที่ส่งผลต่อสุขภาพช่องปาก ทำให้เหงือกอักเสบ และอาจรุนแรงถึงขั้นทำให้สูญเสียฟันได้ แต่ปัญหาเหล่านี้สามารถป้องกันได้ด้วยยาสีฟันสูตรสมุนไพรตรีผลาครับ
ทีมนักวิจัย บริษัทไลออน ประเทศไทย จำกัด ร่วมกับกองพัฒนายาแผนไทยและสมุนไพร กรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือก กระทรวงสาธารณสุข พัฒนาสารสกัดตรีผลาเข้มข้นจากผลสมอไทย สมอพิเภก และมะขามป้อม ด้วยวิธีพิเศษ เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และนำมาพัฒนาผสานกับเกลืออณูเล็กเข้มข้น ผลการทดสอบในห้องปฏิบัติการพบว่า ยาสีฟันสมุนไพรตรีผลา มีฤทธิ์ยับยั้งเชื้อแบคทีเรียที่เป็นสาเหตุของโรคฟันผุ ลดการเกิดคราบจุลินทรีย์ที่ทำให้เกิดฟันผุ กลิ่นปาก และเหงือกอักเสบอย่างได้ผล สนับสนุนโดยอุทยานวิทยาศาสตร์ประเทศไทย สวทช พัฒนาคนด้วยวิทยาศาสตร์ พัฒนาชาติด้วยเทคโนโลยี สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ สวทช 02 564 8000